เป็นพี่ปีนลยไหไม่รเลยไม่ไดมเนเเนี่ยดูตัวอย่างดูประธานแตงบ๊ับเนี่ยเปิดอย่างเงี้ยพี่นี่ละให้มันเนี่ยพี่อย่างเงี้ยสวยละ ใช่ใช่แล้วจะได้ไปเลีย้ยงลูกมาแบบเต็มเตมที่ด้วยพี่เดนไปอีกนะพี่ไปอีกเรื่อย น้ตและวนนี้สังเกตว่าจะสูงหรือไม่สูงเคือสังเกจตจากลูกกิจการเป็นสีชมพูดแดงๆนะครับแล้วใหญ่กว่านี้ยังไปยังใหญ่ยังลงกว่านี้อีกะรี่ยังไม่ลงไม่สุดยังไม่ลงไม่สุดหรือต้องลงอีกมันจะต้องลงอีกต้องลงอีกใช่ไ ปีกองเะมากเลยตอนนี้นี่ปีสเดือนออกหมดมีดอกเดอนนี้ปเดือนเมันแข็งแรงมันเป็นต่นสายพันด้วยที่ใช่ที่แล้วก็ที่ดิงก็มีวิธีที่พี่หนึ่งว่ามีวิธีสลับกับมันอนไเพืนบุญบุญพกภาษาอะไรวันนี้อยู่ก็แน่นดอกมันเต็ม เต็มเลยตี่อยู่ในไหนเนี่พี่อยู่ในพวมนี่พี่เต็มเลยโหนี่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 เต็มเลยนู่นนู่นลูกใหญ่ก็มีมีลูกใหญ่ก็มีอามดูดิโอ้โห สองดือนทีสามเดือนไม่เหงนะฮะซื้ก็โดนครับขอแรงเต็นดีครับดยไอ้สามตัวที่ประธานเยต้องไปยบเื่อยตีใช่อันนี้แหละพี่่งของที่ผมบอกว่า Boy, the one to show me a friend.